สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาทำเกษตรขี้เกียจครับพี่น้องครับนี่เกษตรขี้เกียจครับวิธีขน กากมะพร้าวออกนะครับ ไปถมที่โดยเราไม่ต้องไปตัดหญ้าไปนะครับ ใช้พวกกากมะพร้าวนะครับ ถมหญ้าให้มันตาย เราไม่ต้องตัดหญ้าแล้วแถมได้ปุ๋ยอีกต่างหากนะครับ เป็นขี้เกียจแบบพัฒนาการนะครับ พี่น้องเชิญรับชมนะครับ นี่ผมก็จะลากตรงนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับลากเลยเนาะ ลากเลยนะครับ พี่น้องเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นเด่นชัดนะครับ พี่น้องนี่ฮะ จะวิ่งพาวิ่งนะครับ พี่น้อง นี่ส่วนของผมครับ ง่ายๆเลย นะฮะวิธีการลาก ถ้าเป็นใส่ ไอ้ตะกร้ามันก็ หลายเที่ยวครับนี่ก็สองเที่ยวเองจบเลยเนี่ยที่ผ่านมา ผมมากบแล้วครับหญ้าไม่ต้องตัด ประหยัดแรงงานประหยัดน้ำมัน ได้ประโยชน์หลายอย่างครับ ทั้งปุ๋ย ทั้งความสะอาด ถม มันรกใช่ไหมครับถมเลย ตรงนี้นะครับน้อง นะฮะ เกษตรขี้เกียจแต่ได้ผลครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับต้นไม้สวยไหมครับ เกษตรขี้เกียจครับ